ยางแก้คันนะครับก็ เนี่ยครับใช้ได้ผล เอาจนได้ครับเนี่ยครับกบยางแก้คันสีชมพูนะครับ นี่ ไปตัวเลยอ้วนเลยครับ หลุดเลย ไม่ต้องปลด เนี่ยครับ ไปโอเคเลยกบยางแก้คันสีชมพูนะครับที่ใช้ตี สุดยอดครับ